ฮอลเลนเจ็ด
อ่าล่วง
รถถัง เอ เอฟ เค เล่นเองตายแน่ๆ ยิงเครื่องบินโชว์หน่อย
ยิงเครื่องบินโชว์หน่อย เฮ้ย โอ้ย มาปะวะ เสียงฮอมาอ้า ไอ เอส สี่
ใครทำอะไรรถโหลก เอ็ม หกสิบเอ็ด อาแบรม เอ็ม หนึ่ง อาแบรม
เนียนเลย เมาส์อยู่ไหน
มันไป เอ็ม หกสิบเอ็ด พลอดเลย
เครื่องพังแน่เลย
ไปล่อไทเกอร์เลยพี่ห้าสิบห้า
มันไม่ใช่แท็กเกอร์ดิ
หัวปืนมนะหันลงได้ อาวแล้วเปิด ห้าจุดสองศูนย์ แอม เลราอูนทางโจนาธานแม็กแอนลองจิต พี่อ่านหน่อย
ครับผม รถถังคันนี้เจอนอนสูงๆจริงได้ไหม ไม่แน่ใจนะ นั่นอะไร นั่นเมาส์หรือเปล่า
รถถังเก่าเกิน ไปยืมรถตังทบมาสิรุ่นใหม่นะนำทางด้วยเรดาร์ เต็มยัง
เต็มอย่างว่างจ้าเลมอน เลมอนทันนะ โอ้
สวย
ขวายิง เหมือน เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า เลย ถ้าใช่นี่ จะสาดกระสุนใส่เลยนะ อุ้ย โอ้โห หลังมา อุ้ย เดินยังสะดุดล้ม มีสเตย์ด้วยเหรอ ของสวีเดน ใช่ใช่ ไอ้คันที่มันเอาเมาส์ควบคุมใช่ปะแท็กขาดเรายึดบีคืนก็ได้งั้น ไหว ไปแล้วทีสามสิบสี่ด้านหน้า มันทิ้งระเบิดมาไงแม่นยังวะ แม่นมาก
อาราโด เปลี่ยนแล้วอาราโด
เอสอง มันยิงผมไม่เข้า หมดกันสตาลิเนียม
มาอยู่
ไอ้เพื่ออาจจะบวกตอนดึกด้วยก็ได้ วายลูกอะไรวะน่ะ
เออถ้าตอนถ้าตอนดึกได้อยู่ว่าผมสอบพรุ่งนี้เสร็จผมว่างตั้งแต่วันพุธยันวันอาทิตย์เลยอะเพราะว่ามันเป็นอาทิตย์
โอ้ ยอด ผมแท็ก
ผมสอบในร้านแค่สองวัน
แท็กขาดอะ แท็กขาดปืนระเบิด จะบอกข้อ
ชอบเบียวประเทศไหนดีกว่าชอบ
อ่าจะจะบอกข้อดีข้อเสียให้
เบียวประเทศไหนอุ๊ยเดี๋ยวนะกระสุนมันมาจากไหน
ไทเกอร์คงหัวร้อนอะซ่อมเสร็จปุ๊บอยู่ดีๆโดนเครื่องบินพี่โชค
ตอนนี้ผมแท็กขาดอีกแล้ว เอ้ย ปืนแตกอีกแล้ว
โชครถเรทสิบทั้งคล่องแคล่วทั้งวิ่งเร็ว แปดสิบกิโลเมตรบวก
โอ้ไม่นะคุณเลมอน
โอ๊ย
บวกวัดระยะไม่ถึงหนึ่งวิมุมเงยยี่สิบอาสาแต่ไม่ใช่เมกา
โอ๊ย โอ้โห
ไอเซ่ว่ะ
ไอ้ ไอ้ ไอ้เมาส์ แม่เจ้า
อ๋อโดนบูลลี่
ขอละเมาส์ขอละ เมาส์ขอละ มันยิงปืนเล็กใส่ผมอะ
เออ
เมาส์แม่งโคตรบูลลี่เลยอะไม่ ไม่ ขอละ โอ้มันยิงกำแพงโชว์ด้วย เมาส์ ไม่นะเมาส์ ไอ้เมาส์
ตายนี่หว่า
เอ้า สรุปมันมาทางไหนกันเนี่ย
โหลด สิบห้า
รถคันวิ่งแถแถลมาจากฝั่งซีคันหนึ่ง
มีสองคันนะเออะ โอเคไอ้เหี้ยแต้ม <laughs> แต้มมาหนาด เฮ้ยผมโดนเลยอ่ะ
เอ้าผมยิงโดนใครวะ
อาสาม
ผมยิงไปมั่ว
ได้ ได้แบบงง
ๆงงๆ ไม่ได้วัดเรายงระยะเรายิงสุ่มไปก่อนเห็นมันยิงกระสุนออกมา
ๆเอเหมือนจะมีอีกนะโหมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวเนี่ย
ใช่ ตายแล้วน่ะรถอะไรอ่ะ เอ็ม
เอ็ดโด
สี่สิบหก เหรอ
ไม่ พี่ยิงเจอผ่านแตกตัวถังแล้วเปิดสองอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย เอ อ้าวระเบิดไปดิ
เหลืออีกคันนึงครับผม
โอเคฮะ หึ
อยู่ตรงบ้านตรงนี้เลย
โอเคฮะ
อุ้ยอืม อย่า โอ้โหมาอีกคัน <laughs> เอือ โดนกีผัดลอย นายมีสเตบิไลซ์สินะ ยิงเลยครับ
นี่แน่โอ้อะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีมาร์คมาแล้วเหรอ โอ้ยลูกเข็มเลยเหรอทีห้า
ใช่ครับผม มันแปดแปดจุดเจ็ดมั้งถ้าจำไม่ผิด
<laughs> ลูกเข็มเลย มันมีเสียง
เสียงนิวเคลียร์ปะ
นิวเคลียร์ของมันเหรอ แย่แล้ว
ใช่ครับของมันแล้วล่ะ อ่าค่าแปดแอซิสสี่จีจุดหนึ่งค่าเครื่องบินสองตายแค่หนึ่ง
เรียนคาบแรกเสร็จละ
ไม่แปลกใจเลย
ผมจะต้องไปสอยให้ได้ เรียนครับแรกเสร็จแล้ว อืม แจ๋ว
เดี๋ยวแวมนะครับ
โอเคครับผม ผมเห็นเครื่องทิ้งนิวเคลียร์มาแล้วอะ มันมาไวมาก ไปไม่ทัน
แคนเบอร์รา
ว้า
อย่า
ป่าลาบเลยทีเดียว